สวัสดีครับ แหมวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเจาะลูกบิดประตู นะครับ เป็นชุดลูกบิดแบบก้านโยก ที่จะติดตั้งกับ ประตูบานนี้เป็นประตูไม้นะครับผมจะใช้ชุดคิด ที่ผมจัดหามาเนี่ย นะครับใช้ชุดคิดเลย นะครับดูว่าติดตั้งยากไหมผมก็ไม่เคยทำเหมือนกัน นะครับก็ลองดูว่าในสถานการณ์แบบนี้เราสามารถช่วยเหลือตัวเราเองได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็วัด balance ประตูให้อยู่ระดับประมาณเอวตามมาตรฐานของเรา นะครับ เราสามารถปิดเปิดประตูนี้ได้โดยสะดวก นะครับเดี๋ยวจะใช้ชุดคิดชุดนี้เลยนะครับโดยชุดคิดของเขาเขาก็จะมีโฮซอมาให้ นะครับ ครับ ก็จะมีชุดโฮซอ ชุดนี้สำหรับเจาะ ครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆสิครับ ครับชัดเจนนะ นี่ ชุดคิดมีอะไรมาให้เราบ้างนะครับมาดูกัน โอ้ย กระเด็นไปไกลเลยนะ อ่ะไม่เป็นไรอยู่นู่นเห็นแล้ว เด้งปิ้วไปเลย ในชุดไอตัวนี้เป็นตัวกันกระแทก กลไกของลูกบิดเขาในตัวประกับ ชุดที่เขามีมาให้ ครับ ก็มีสว่าน มาทั้งสองชุดเลย ในส่วนของชุดใหญ่นะครับเป็น โฮซอตัวนี้เดี๋ยวออกดู นะครับตัวโฮซอเวลาเราประกอบใช้งาน เราก็ โอเคต้อง มันไม่ออก มันไม่ออกเนื่องจากติดแรงนั่นเอง ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวแกะตัวนั้นอีกที ในชุดนี้ มันเป็นชุดคิด นะครับระยะห่างของเขาเนี่ยเราก็ดูที่ตัว ลูกบิดก่อนนะครับที่ตัวลูกบิดเดือยเนี่ยเขาบอกว่า bracket ตัวนี้ห่างหกสิบมิลลิเมตร นะครับเราก็วัดระยะจาก center ศูนย์กลางเนี่ยจนถึงขอบประตู เจาะ หกสิบอ่ะหกสิบมิลลิเมตรก็คือหกเซนไม่ใช่หกสิบเซนนะครับ วัด balance กึ่งกลางของประตูตำแหน่งที่เราจะเจาะเนี่ยเวลาเราประกอบมาดูนะครับ เราก็เพียงแต่ประกอบตรงนี้ แบบนี้เลย ครับเราก็เช็คระยะตรงนี้ก่อน โอเค จากขอบประตู ถึง center ตรงนี้ นะครับหกสิบมิลลิเมตรหกเซน นะครับก็ได้นะแล้วเราก็หา center ณตำแหน่งนี้ที่จะเจาะ นะครับ แบบนั้นแล้วในส่วนของด้านนี้ เนี่ยเพื่อนๆมาดูด้านนี้ นะครับ ด้านนี้เราก็สามารถใช้ hole saw ชุดนึงที่เขามาเดี๋ยวดูการประกอบนะครับ เราก็สามารถเอา hole saw เจาะเข้าไปดูให้ได้ center ก่อน นี่เลยเจาะทั้งสองข้างก็จะทะลุถึงกัน นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เจาะด้านนี้ซะก่อนนะครับเดี๋ยวทำเครื่องหมายเพื่อจะเจาะ นะครับนี่ hole saw ด้านนี้ hole saw ตัวใหญ่ นะครับก็จะเจาะแบบนี้เดี๋ยวมาดูการประกอบเจ้า hole saw ตัวนี้เดี๋ยวต้องหมุนคลายเกลียวตัวนี้ออกตัวนี้แน่นเดี๋ยวหาประแจมาจับก่อน นะครับเพื่อเอาสว่านจับแล้วก็เจาะ hole saw เจาะเข้าไปเราก็ได้รูนี้ก่อน นะครับ ครับการประกอบเจ้า hole saw ตัวนี้ นะครับ เราก็หมุนชุดนี้ออกเลย ครับ ตัวนี้จะเป็นสว่านเพื่อนำตัว hole saw รูตัวนี้ ครับก็เวลาถอดออกก็ใส่ เขาก็จะมีล็อกของเขา บิดให้เข้าล็อกแค่นั้นเองมันจะลงล็อกพอดีอ่าเขาบากล็อกไว้เพื่อให้ได้ center นะครับด้านเนี้ย ดังนั้นก็อ่ะเดี๋ยวจะลืม ขันตัวนี้ให้แน่นๆนะครับเขามีหกเหลี่ยมมาให้ด้วย ขันตัวหกเหลี่ยมก็คือตัวสว่านตัวเนี้ยเผื่อเราจะเปลี่ยนเขาก็มีสว่านให้เปลี่ยนได้นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วก็ประกอบเข้ามา แหมาปึ๊บ อ่าลงล็อกเรียบร้อยก็ขันน็อตตัวนี้เก็บเข้าไป ปิดให้แน่นๆ แค่นี้เราก็สามารถใช้เพื่อที่จะเจาะได้แล้ว นะครับ โอเคถ้าพร้อมก็อ่าในส่วนของ เจ้าตัวเล็ก นะครับ เวลาถอดโอเคเดี๋ยวเราใช้ตัวใหญ่ก่อนตัวเล็กเดี๋ยวประกอบเข้าไปแล้วก็ เพื่อจะมันก็ต้องใช้ ชุดคิดชุดบล็อกของตัวนี้เหมือนกัน นะครับเดี๋ยวเราลุยตัวใหญ่ตัวนี้ซะก่อนนะครับ โอเค ครับเดี๋ยวผมจะเอาตำแหน่งลูกบิดไว้ตรงกลาง ลายนี้พอดีซึ่งก็ได้ center ของประตูบนและล่างและก็ได้ตำแหน่งที่เราจะบิดเหมาะกับมือเราพอดี นะครับเพราะฉะนั้นผมก็สามารถอ้างอิงเอาจาก center ตรงนี้ได้เลย ตัวนี้ห่าง ยี่สิบเอ็ด เซน นะครับ พอ ยี่สิบเอ็ด เซนตรงเนี้ยก็คือ สิบจุดห้า สิบจุดห้า center อยู่ตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น center สิบจุดห้า ตอนประกอบชุดคิดสำหรับเจาะรูนะครับ แนวด้านข้างเนี่ยผมลืมที่จะยึดน็อตสกรูสองตัวนะครับเพื่อไม่ให้เขาเคลื่อนตอนที่เราเจาะเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ งานช่างถ้าเครื่องมือพร้อม อุปกรณ์พร้อม มีชัยไปกว่าครึ่งเลยทีเดียวนะครับ สำหรับผมรอบนี้สว่านหมดแรงแล้วนะครับ คงต้องจัดหาตัวใหม่มาแทนตัวนี้ซะแล้วนะครับ เพราะว่างานเราจะได้เรียบร้อยในอนาคตข้างหน้าถ้ามีโปรเจกต์ใหม่ๆ ให้ทำเองครับ เนี่ย นี่คือ หวานส้มตำจริง ครับในส่วนที่เราเจาะรูได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็มาร์กแล้วก็ทำการบากซะนะครับ เพื่อจะได้เอาตัวที่รับกับตัวล็อกของประตูนะครับ เจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการตะไบให้เนียนให้เรียบร้อยตามระยะที่เขากำหนดเลยของผมหกเซนนะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้จะได้ไม่ยืดเยื้อยืดยาวจนเกินไปนะครับ จะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับ คลิปต่อไปจากนี้เดี๋ยวจะทำให้ชมเกี่ยวกับการใส่กลอนประตูนะครับ ใส่ลูกบิดประตูนะครับ ว่าทำอย่างไรเดี๋ยวไปชมกัน โชคดีเป็นของทุกท่านลาไปก่อน สวัสดีครับ